สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ NT Life in Italy นะคะ คุณอยู่กับเมนูสไปอิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆนะคะทักถามกันเข้ามานะคือช่วงนี้นะแม่นุชก็ลงนะคะคลิปเกี่ยวกับเวนิสคานิวัลไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทางเพจด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีคำถามมานะคะก็เลยรีบมาทำคลิปก่อนที่มันจะหมดเทศกาลนะคะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลของ เวนิสคานิวัลนะคะมีตั้งแต่วันที่ 4 แล้วนะคะ 4 กุมภาพันธ์นะคะจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะคะปี 2023 เนาะเผื่อว่าใครมาดูย้อนหลังไปแบบนานๆแล้วก็จะได้รู้ว่าช่วงนี้คือช่วงไหนเนาะทีนี้เนี่ยมีคำถามถามเข้ามาว่า พี่คะซื้อหน้ากากแบบไหนดีนะคะช่วยแนะนำหน้ากากหน่อยนะคะเพราะว่าเห็นรูปของ สาวๆนะคะซึ่งแม่นุชก็ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้สาวๆเนี่ยเขาก็ใส่หน้ากากกันนะคะส่วนอันนี้เนี่ยของแม่นุชนะคะเป็นหน้ากากที่ทำด้วยกระดาษนะคะตรงนี้พังแล้วนะคะใช้แบบใช้งานสมบุกสมบันมากนะคะตรงนี้พังแล้วนะคะเนื่องจากว่าตัวของ หน้ากากตรงนี้เขาเป็นกระดาษนะคะเป็นเปเปอร์มาเช่นะคะก็จะเป็นลักษณะของหน้ากากที่ ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะเพื่อนๆลองเช็คดูนะคะนี่ขนเขินนี่เขาจะฟูมากเลยนะคะถามว่าอันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่แม่นุชต้องตอบว่าราคาไม่ต่ำกว่า150ยูโรแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะแต่ว่าราคาเนี่ยแม่นุชไม่ได้เป็นคนซื้อนะคะตัวนี้ซึ่งได้มาจาก พี่เขยนะคะซึ่งเขาเคยทำเกี่ยวกับพวกถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพพวกเวนิสคานิวัลอะไรเงี้ยเขาก็จะมี prop มีอะไรของเขานะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น prop หนึ่งอันนะคะที่แม่นุชได้รับ <laughs> การตกทอดมานะคะก็เลยใช้อันนี้นะคะในการแบบว่า ทำคลิปหรือว่าในการใส่หน้ากากไปเดินเวนิสนะคะก็จะแบบอลังการดาวล้านดวงมากๆเลยนะคะเทียบกับตัวหน้าแม่นุชนะคะ แล้วก็หน้ากากเนี่ยคือแบบว่าความกว้างของเขานี่คือแบบ คือใส่ไปอ่ะใครเดินใกล้ๆนี่คือแบบว่าปัดหน้าซ้ายขวาเลยนะคะก็เป็นอะไรที่อลังการมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่จะมาเที่ยวเวนิสคานิวัลและอยากจะได้หน้ากากสักอันหนึ่งนะคะต้องบอกแบบนี้ งบประมาณคือสิ่งที่จะตอบโจทย์ได้นะคะว่า จะซื้อแบบไหนดีนะคะทีนี้เนี่ยแม่นุชแนะนำแบบ สองลักษณะนะคะซึ่งลักษณะที่แม่นุชจะแนะนำให้ซื้อเนี่ยขอให้เป็นลักษณะของเต็มใบนะคะเต็มใบหน้านะคะจะสวยกว่านะคะเวลาเราใส่ ไม่ว่าจะเป็นใส่ชุดธรรมดาแบบนี้นะคะหรือว่าจะใส่เป็นชุดไทยชุดอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ใช้เต็มใบจะสวยกว่านะคะถ้าเกิดว่าใส่เป็นครึ่งหน้านะคะมันก็จะมีอีกแบบนึงเป็นแบบ touristy นิดนึงนะคะก็คือแบบว่า ขอให้ฉันได้มีกลิ่นอายในการเดินเวนิสแล้วก็มีหน้ากากนิดนึงอย่างนั้นก็ได้แต่อันนั้นนะมันก็คือจะแลแบบธรรมดาไปนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากที่จะถ่ายรูปด้วยนะคะแม่นุชแนะนำให้ ซื้อแบบเต็มใบนะคะเดี๋ยวแม่นุชจะ insert ภาพขึ้นมาให้ดูนะคะที่เหล่าสาวๆซื้อใส่กันนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ย ราคาประมาณ55ยูโรนะคะซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปเลยนะคะทีนี้เนี่ยแม่นุชแนะนำว่าเดินเข้ามาในเวนิสนิดนึงนะคะเส้นคานาเรโจนะคะเวลาที่เราลงจากสถานีรถไฟแล้วเนี่ย เดินไป ทางซ้ายมือนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะจะเรียกว่าถนนสตราดานัววานะคะหรือว่าคานาเรโจนะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางที่จะเดินไปเวนิสอยู่แล้วนะคะทีนี้ร้านเนี่ยมันก็มีเยอะแยะเลยเพื่อนๆก็ลองดูนะคะก็เลือกที่หน้ากากแต่อย่างเงี้ยมันจะอยู่ใน shop นะคะทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่าเฮ้ย อยากได้แบบปังๆปุ๊บปัวเลยเนี่ยเอาแบบเนี้ยไปที่ร้านได้เลยนะคะไปที่ร้านมันจะมีเยอะมากๆนะคะก็ลองไปดูแล้วไปสอบถามดูนะคะส่วนชุดก็มีนะคะเป็นชุด Carnival นะคะ ให้ใส่เต็มยศนะคะแล้วก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะส่วนชุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ500ยูโรขึ้นไปในการเช่านะคะทีนี้เนี่ย ในช่วงเทศกาล Carnival เนี่ยก็ต้องดูราคากันอีกนะคะว่าแบบไหนราคาเท่าไหร่นะคะซึ่งแม่นุชเคยเข้าไปถามนะคะให้ลูกค้า ก็ได้ว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะคะค่อนข้างที่จะแบบว่าราคาสูงมากเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงเวนิสคานิวัลเนี่ยเป็นพัน up เลยนะคะก็ประมาณ 30,000 40,000 ในการเช่าชุดนะคะทีนี้การเช่าก็ต้องอยู่ ในช่วงของเขาเรียกว่าอะไรกี่ชั่วโมงอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยนะคะจะเช่าเป็นวันหรือเป็นชั่วโมงก็ว่ากันไปนะคะราคาก็แล้วแต่ต้องไปพูดคุยกันที่ร้านนะคะก็มาบอกกล่าวกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังมี plan จะมาเที่ยวนะคะก็เหลืออีกประมาณ1อาทิตย์นะคะก็จะจบเทศกาลแล้วนะคะก็อยากให้เพื่อนๆที่แบบมาแล้วก็สนุกนะคะซึ่งแม่นุชไปถ่ายคลิปไม่ใช่ไปถ่ายคลิปไปเดินนะคะที่เวนิสคานิวัลกับสาวไทยนะคะสาวๆแล้วก็แต่งชุดไทยกันเต็มยศเลยนะคะกับคลิปก่อนหน้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้นะคะแล้วก็ไลฟ์สดด้วย ทีนี้เนี่ยเวลาเราจัดเต็มแบบนี้เราจะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะไม่ว่าเราจะแบบถ่ายรูปของเรากันเองอยู่แล้วก็เรียกได้ว่าก็วุ่นวายอยู่แล้วนะก็มีนักท่องเที่ยวนะคะมาขอถ่ายรูปด้วยมาขอถ่ายคู่แล้วก็ขอถ่ายเราแบบ กับหน้ากากพวกนี้นะคะเวลาเราใส่แล้วมันจะดูแบบ มันสวยอะเพื่อนๆมันดูแบบพอเราแบบหมุนซ้ายเอียงขวาค่อยๆเอียงจริตจักร้านอะไรประมาณนี้มันจะแบบมันก็แบบนะ เรียกเขาเรียกแขกได้นะคะเรียกนักท่องเที่ยวแบบให้มาถ่ายรูปได้นะคะก็เรียกได้ว่ามันสนุกมากๆเลยนะคะถ้าเกิดไปเนี่ยจัดอะไรให้มันแลอลังการนิดนึงเราจะทำให้เราจะให้รู้สึกว่าเราอินนะคะกับงานนะคะแล้วโดยเฉพาะใส่ชุดไทยมาด้วยมันเข้ากันแบบดีๆเลยค่ะทุกคนนะคะใส่เป็นจูงกระเบนนะคะแล้วก็แบบเป็นเสื้อนะคะก็แล้วแต่เรานะคะจะใส่เป็นเสื้อเข้ารูปสีพื้นก็ได้นะคะถ้าเกิดใครไม่มีนะคะมีขอให้มีโจงกระเบนอันนึงเนี่ย รอดนะคะทุกคนนะคะใส่หน้ากากกับใส่กับหน้ากากเวนิสเนี่ยรอดแน่นอนค่ะ ซึ่ง <laughs> หน้ากากแม่นุชนี่ก็เริ่มไปแล้วนะคะนี่ขออาจจะให้นุ้ยด้านหลังนิดนึงด้านหลังก็จะมีแบบเป็นที่แขวนนะคะเวลาที่แบบเราไม่ใช้เราก็จะแขวนหรือแขวนโชว์ก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อแล้วก็เอาไปแขวนที่บ้านนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตาเขาจะประมาณนี้นะคะมันจะมีตัวของผู้ชายด้วยนะคะแต่แม่นุชไม่ได้เอามาอยู่ข้างในนะคะไม่ได้เอาออกมาโชว์นะคะก็ ถ้าเกิดว่าใส่เป็นคู่เนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะคะมาเป็นคู่ชายหญิงนะคะก็ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเหมือนกันแล้วแบบ สวยมากๆนะคะถ้ายิ่งเป็นชุดไทยราชปะแตนนะโอ้โหเข้าแบบดีๆอ่ะเพื่อนๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่ง guideline นะคะหรือใครที่มี plan จะมาเที่ยวเวนิสและอยากถ่ายรูปนะคะติดต่อแม่นุชมาแม่นุชเป็นช่างภาพนะคะอยากถ่ายรูปติดต่อมานะคะที่ Line BKK Venezia นะคะหรือพาเที่ยว ก็แม่นุชก็รับพาเที่ยวด้วยนะคะก็อยากจะใส่อะไรแบบปังปั๊วแบบนี้นะคะก็ทักมาเลยนะคะหรืออยากจะใส่เป็นเซ็ตหน้ากากที่แม่นุชมีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะทักมาเลยนะคะก็มาคุยกันนะคะก็ถ่ายรูปให้ด้วยนู่นนี่นั่นนะคะจัดไปนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ย นานทีมาเที่ยวเวนิสทั้งทีเราฉันขอจัดหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นในช่วงเทศกาลหรือว่าหลังเทศกาลแล้วนะคะต่อให้แบบวันไหนก็ตามอยากใส่ถ่าย เดินใส่ถ่ายได้นะคะก็เรียกได้ว่าช่วงที่แบบนอกเทศกาลก็ได้รับความแบบ สนใจจากนักท่องเที่ยวท่านอื่นเยอะเลยก็อาจจะขอถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะคะเพราะว่ามันก็แบบว่าเป็นอะไรที่สวยงามนะคะใครๆเขาอยากถ่ายด้วยนะ มันสวยมากๆทุกคนแล้วชุดที่เขาใส่ในตอนประกวดอ่ะ มันแบบโอ้โหอลังการมากๆเลยนะคะก็อยากให้ใครที่มี plan นะคะมาเที่ยวให้ได้มานะคะในช่วงเทศกาลนะคะทีนี้ในการมาเที่ยวเวนิสคานิวัลเนี่ยมันจะมี2อาทิตย์ต่อ 1ปีนะคะมี2อาทิตย์ทีนี้แนะนำให้มาอาทิตย์ที่2นะคะอาทิตย์ที่2หรืออาทิตย์สุดท้ายอ่ะ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากแล้วก็แบบ costume เยอะมากถ้าเกิดจะเอาแบบอินเลยนะนั่นแหละมาช่วงนั้นเลยนะคะ week สุดท้ายของการจัดเทศกาลนะคะก็จะแบบได้บรรยากาศแล้วก็ได้เห็น costume เยอะๆนะคะแต่ข้อเสียก็คือคนเยอะแล้วเราก็จะแบบเบียดเขาบางทีก็อาจจะไปไม่ถึงซานมาโคนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่แม่นุชไปซานมาโคมาเนี่ยเกือบไม่ถึงนะคะมีตำรวจบล็อกตามจุดต่างๆนะคะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเดินไปยากลำบากมากๆเลยนะคะก็ต้อง plan กันนิดนึงนะคะสำหรับใครที่มี plan จะมาเที่ยวเทศกาลเวนิสคานิวัลที่ประเทศอิตาลีนะคะส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยแม่นุชก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะแม่นุชก็ขอแนะนำตัวนิดนึงเนาะชื่อแม่นุชนะคะอยู่ที่ประเทศอิตาลีนะคะเมืองเวนิส ก็รับพาเที่ยวพาทัวร์นะคะทำคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปเลยนะคะใครมีอะไรสนใจถามอะไรต่างๆหรือ collab ในการทำช่องก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะคะที่ไลน์นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ <laughs> BKK Venezia นะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ